สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับชีวิตอิสระ 88 นะครับ หรือ Freedom Life 88 ได้ผมแซมนะครับ ที่จะพาทุกท่านไปเที่ยวรอบโลกด้วยกันนะครับคลิปนี้นะครับแซมจะพาทุกท่านไปดูกันว่าประเทศไหนนะครับที่คนไทยไม่ต้องขอวีซ่านะครับ ประเทศไหนที่เราไปแบบไม่ต้องใช้วีซ่านะครับ ถือแค่พาสปอร์ตเล่มเดียวก็สามารถเข้าประเทศเขาได้เลยนะครับ ไปติดตามกันเลยดีกว่าครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาครับ ลุยกันเลยครับ
สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับชีวิตอิสระ แปดแปด หรือ Freedom Life 88 วันนี้ยังอยู่เกาหลีนะ พอดีแต่เมื่อกี้นั่งอยู่ที่โรงแรมเลยหิวข้าวนะครับ ออกมาทานข้าวตรงร้านอาหารของน้องสาวนะครับ ชื่อเอ่อใน ในเกาหลีนะ ในกรุงโซลชื่อร้านฮานานะครับ ชื่อร้านฮานาอยู่ตรงนี้เห็นไหม นะฮานาเฮาส์นะครับ ใครมีโอกาสก็เอ่อแวะมาชิมนะครับ แวะมาชิมได้เลยนะครับฮานาเฮาส์ อยู่
เวลาที่เมื่อกี้เทปที่แล้วทำพูดที่โรงแรมนะก่อนที่จะมาถึงพอดีพูดพูดไปแล้วหิวข้าวนะก็เลยมากินข้าวนึกถึง แวบแรกที่นึกถึงก็คือร้านอาหารของน้องสาวนี่แหละนะครับที่ ที่เกาหลีนะเป็นร้านอาหารไทยเนาะอ่ะอ่ะโอเค เข้าเรื่อง มานะครับอัปเดตนะนะประเทศไทยคนไทยนะ เวลาที่จะไปเที่ยวประเทศไหนก็แล้วแต่เนี่ยในปี สองพันสิบเก้า นะครับมาดูกันเลยว่ามีประเทศไหนที่ไม่ต้องขอวีซ่านะไม่ต้องขอวีซ่านะยกเว้นวีซ่า มาดูประเทศแรก ประเทศแรกก็คือประเทศ เมียนมานะครับเมียนมาสิบสี่วันเนาะไม่ต้องขอวีซ่านะครับ ไปได้เลยนะครับ ประเทศใกล้เคียงนะครับเป็นเพื่อนบ้านนะครับประเทศลาวนะครับอยู่ได้สามสิบวันเด้อนะครับอันนี้ผมก็ไปมาทั่วแหละอันนี้เป็นเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรเป็น ประตูไซนะครับอันนี้ก็คุณแม่ใส่บาตรอันนี้ก็ใส่บาตรที่ธาตุหลวงนะครับแล้วก็อันนี้องค์พระธาตุหลวงเวลากลางคืนก็เวียนเทียนนะอันนี้งานที่ผมทำนะครับที่ เวียงจันทร์นะครับเวียงจันทร์หลายเมืองครับสวยงามครับประเทศลาวเนาะแล้วก็กัมพูชานะครับกัมพูชาผมผมว่าผมเดินทางมาเยอะเนาะในเอเชียที่แบบสามสิบสองประเทศนี่น่าจะแบบ ไม่ได้ น่าจะไปครบเนาะเดี๋ยวเราดูรูปแล้วกันครับไปหลายประเทศมากอันนี้เป็นกัมพูชานะครับก็สวยงามอีกแบบเวลาตอนกลางคืนล่องเรือทานอาหารเลยไปดูอัปสราโชว์นะครับแล้วก็อันนี้อากาศร้อนมากอากาศร้อนกับบ้านเรานะครับอันนี้เป็นกัมพูชานะครับคัมพูเดียนะครับต่อมาประเทศที่สี่ครับเวียดนามนะครับเวียดนามก็จะมีเวียดนามเหนือเวียดนามใต้นะครับชอบอากาศหนาวๆก็ไปพวกดาลัดเลยนะครับดาลัดถ้าอากาศร้อนๆก็ไปมุยเน่ไปเล่นทะเลทราย ทะเลทรายขาวทะเลทรายแดงอะไรพวกนี้ครับแล้วก็นี่เป็นอุโมงค์กุชีนะครับเกี่ยวกับการสู้รบของเวียดนามเขาอันนี้เป็นพวกดาลัดอะไรเงี้ยแล้วก็ดานังไปดูไอ้พวก วินเพอร์แลนด์อะไรพวกนี้ครับเป็นสวนสนุกนะครับก็ก็สวยงามไปอีกแบบนะครับอินโดนีเซียนะครับอินโดนีเซียถ้าอินโดนีเซียผมก็ไปมาหลายหลายเมืองมากว่าจะเป็นเอ่อเอ่ออะไรอ่ะบาหลีนะครับเออจะเป็นบาตัมนะครับหลายๆเกาะที่ที่ได้เดินทางไปเนาะแล้วก็มาที่พูดยังไม่จบเลยอินโดนีเซียอยู่ได้สามสิบวันเดอร์นะครับแล้วก็ถ้าเป็นสิงคโปร์นะครับอ่ะสวัสดีครับเดี๋ยวอ่ะอ่ะนั่งก่อนกันนะนะ Hey, how are you?
เนี่ยสวัสดีครับ
<laughs> Have a seat, have a seat. โอเคพอดีพอดีหลานเขยกับหลานสะใภ้มาพอดีเลยนะครับหลานเขยกับหลานสะใภ้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมีอันนี้น้องแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะต่อเลยเมื่อกี้นี้ถึงไหนละพอดีหลานสาวกับกับหลานเขยมาพอดีเลยอันนี้เป็นสิงคโปร์เนาะสิงคโปร์ก็อยู่ได้สามสิบวันนะครับสำหรับใครที่ชอบช้อปปิ้งช้อปปิ้งอะไรต่างๆเนาะหลายที่ถ้าชอบแบบสนุกสนานไปเขาเรียกว่าดิสนีย์เขาเรียกว่า Universal Studio นะครับที่เกาะเซนโตซานะครับแล้วก็ยังมีวัดไทยด้วยนะครับก็เป็นอยู่ได้สามสิบวันนะสิงคโปร์นะสิงคโปร์ก็เข้ายากออกยากหน่อยนึงนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนที่ไปก็หนีไปทำงานบ้างอะไรบ้างคนที่จะไปเที่ยวก็แบบอืมนะนิดหนึ่งนะครับเหมือนกับต่อมาก็เป็นฟิลิปปินส์ครับฟิลิปปินส์ก็สวยเกาะแก่งอะไรต่างๆก็สวยว่าจะเป็นบูราคายทาเคไตหรือว่าพวกเอ่อเอ่อซีบูอะไรพวกเนี้ยทะเลเขาสวยนะครับนี่เป็นที่เอ่ออะไรอะที่เอ่อเอ่อโบราคายโบราคายอันนี้เป็นงานที่ทำนะครับที่ฟิลิปปินส์เนาะต่อมาที่อะไรมาเลเซียมาเลเซียก็อยู่ได้สามสิบวันเดอร์นะสำหรับมาเลเซียหลายเมืองที่น่าเที่ยวครับตั้งแต่กัวลาลัมเปอร์ไปถึงนู่นเลยครับมาลากานะครับมาลากานั่นก็เดินทางเที่ยวนะฮะนี่นี่พระราชวังนะครับพระราชวังของกษัตริย์ของเขาที่อยู่เนาะ บรูไนนะครับอยู่ได้สิบสี่วันนะครับจะไปไวๆเลยนะนะครับบรูไนแล้วก็จะมีรัสเซียสามสิบวันนะครับจริงๆรูปไปรัสเซียก็ไปเยอะแต่ว่าหารูปไม่ทันก็เหมือนบรูไนเมื่อกี้เนี่ยก็หารูปไม่ทันนะครับไปไม่ทันเนาะอันนี้ไต้หวันนะครับไต้หวันเขาไปดูอะไรกันอ่ะไปดูพวกตึกร้อยเอ็ดไงนะตึกร้อยเอ็ดที่มันสูงๆนะแล้วก็ไปพิพิธภัณฑ์ของที่เขาประกาศอะไรเงี้ยครับเนาะสวยครับที่ไต้หวันก็สวยนะครับต่อมาก็ประเทศไหหนานครับประเทศจีนนี่เมื่อก่อนยังขอวีซ่านะทุกวันนี้ก็คืออยู่ได้สามสิบวันนะครับไม่ต้องมีวีซ่าจะเป็น arrival ได้เลยนะครับที่ไหหนานนะคนไทยนะครับบินจากไทยไปนะไม่ต้องขอวีซ่านะครับนะครับสวยครับไหหนานที่ประเทศจีนถือว่าเหมือนกับเราไม่ได้ไปประเทศจีนอ่ะเหมือนเราอยู่ที่ฮ่องกงอยู่ที่มาเก๊าเลยนะครับมันเป็นเขาเรียกว่าเขตปกครองพิเศษที่ถนนหนทางนี่แบบโหสะอาดสะอ้านนะครับห้องนงห้องน้ำมันก็ไม่เหมือนกับเหมือนเหมือนจีนแผ่นดินใหญ่อะไรพวกเนี้ยนะครับสวยนะเมืองเนี้ยหลายๆคนที่เป็นเศรษฐีที่ ที่ในประเทศจีนอ่ะจีนแผ่นดินใหญ่เขาไปซื้อพวกคอนโดคอนโดไว้ไว้อยู่เวลาที่เขาเกษียณนะวันที่เขาทำงานไม่ได้เนาะเนาะอันนี้ก็มาเก๊านะครับมาเก๊าอันนี้ก็สวยอันนี้เวเนเชียนนะครับท้องฟ้าจำลองนะครับที่เวเนเชียนนะครับแล้วก็องค์เจ้าแม่กวนอิมที่ ซุงซุเนี่ยครับองค์เจ้าแม่กวนอิมเจ้าแม่กวนอิมที่ เมื่อก่อนต้องบอกก่อนว่ามาเก๊าเนี่ยถูกปกครองโดยประเทศโปรตุเกสนะหลังจากที่ปกครองในประเทศโปรตุเกสโปรตุเกสก็เอาวัฒนธรรมเข้าเข้ามาด้วยอันนี้เป็นโบสถ์ของเซนต์พอลนะครับของโปรตุเกสที่เขาสร้างไว้นะครับจะมีซากเขาเรียกว่าอะไรซากของความที่เป็นวัฒนธรรมโปรตุเกสยังคงอยู่อาหารการกินพวก ที่มันเป็นทาร์ตนะครับนะอร่อยมากนะครับเหมือน original เลยเหมือนกับกินที่โปรตุเกสเลยนะครับนี่สวยที่ มาเก๊านะครับ แหล่งช้อปปิ้งอะไรต่างๆไหว้พระส่วนมากนะเห็นเจ้าแม่กวนอิมไหมครับเจ้าแม่กวนอิมเป็นด้านนอกเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะแต่พระพักตร์เนี่ยดูพระพักตร์ของเจ้าแม่กวนอิมนะครับดูชัดๆเนี่ยจะเป็นหน้าของพระแม่มาเรีย คือจะเอาเป็นลูกผสมนะครับหน้าพระพักตร์นี่จะเป็นพระแม่มาเรียที่เป็นของโปรตุเกสนะที่อยู่ในเมืองที่โปรตุเกสแต่ว่าองค์รูปปั้นข้างนอกเนี่ยจะเป็นองค์เจ้าแม่กวนอิมนะนี่คือเขาสร้างไว้นะเป็นเชื่อมความสัมพันธ์ก่อนที่ ก่อนที่ ที่โปรตุเกสจะส่งคืนให้กับจีนเนาะ เกาหลีใต้ครับ South Korea เนี่ยอยู่ได้เก้าสิบวันเลยนะครับแต่คนไทยที่มาก็ค่อนข้างที่จะตอนนี้ก็เข้มงวดหน่อยเพราะอะไรเพราะว่า คนที่ตั้งใจมาเที่ยวอ่ะก็เข้ายากนะครับเพราะว่าคนที่มาก่อนนะครับก็ไม่ยอมกลับนะครับทำให้คนที่อยากจะมาเที่ยวก็เข้ายากออกยากแต่สำหรับผมก็คงคงไม่ยากเพราะเราเข้าเข้าออกประจำแล้วเพราะเรามีเป็นมีธุรกิจนะครับมันก็ก็ง่ายหน่อยนะครับนี่เกาหลีก็สวยครับถ้ามีเวลาก็ไปเที่ยวนู่นเลยแถวปูซานแถวภาคใต้ของเกาหลีอ่ะที่เป็นทะลงทะเลแต่ทะเลที่นี่เล่นได้ไหมผม เล่นได้ปะ
ได้อยู่ค่ะ
ยี่ใส่ยูปูซานปะ
ได้ค่ะ
อ่าปูซาน You been to Busan, right?
มีหลาย อยู่
Hmm?
Busan, the seas,
Yes, people, people.
the beach, and they have beach
Yes, have beach.
beach also, right? But what about the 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 like we can swim, we can jump to the beach, to the um
Uh, can swimming only little bit near in the beach.
อ่าครับ
Uh, usually, usually can go 저 송정리 or 해운대.
อืม อ่าโอเค I'm talking about Korean now <laughs> คืออ่าก็อย่างว่าแหละครับก็ถ้าอยากเล่นทะเลแต่ว่าทะเลบ้านเราสวยกว่าในแม้แต่คนเกาหลีเองก็ยังไปเล่นทะเลบ้านเราเลยเนาะแต่พูดถึงว่าพวกสวนสนุกพวกเอเวอร์แลนด์อะไรพวกต่างๆเนี่ยนะมาช่วงคือมาช่วงไหนก็สวยอะเกาหลีอะมันมันเปลี่ยนทุกๆสี่ฤดูอะสี่ฤดูกาลว่าจะเป็นฤดูหนาวที่เป็นหิมะก็สวยนะเพราะบ้านเราไม่มีหิมะเนี่ยแล้วก็มัน
아,
ตกปลาอะไรเงี้ยมากินแบบสตรอเบอรี่อะไรพวกนี้ครับพวกพวกลูกพลับอะไรต่างๆเนาะเข้าวังอ่าอันนี้มันเป็นเกาหลีอะเนาะนะพูดพูดสักสามวันก็ไม่จบนะเพราะผมอยู่นี่ก็เลยทำเป็นมันก็รู้เยอะอะไรนะอันนี้ฮ่องกงครับฮ่องกงก็อยู่ได้สามสิบวันเด้อนะฮ่องกงอยู่ได้สามสิบวันก็ไปเที่ยวไปช้อปปิ้งอะไรต่างๆแต่ เทียบดูแล้วนะครับสินค้าที่ฮ่องกงอ่ะถ้าจะไปซื้อที่ฮ่องกงไปซื้อที่มาเลเซียดีกว่า <laughs> เนาะแต่ก็โอเคอะถ้าถ้าเราไปแบบขำๆอะเนาะไปแบบสนุกสนุกนะสวนสนุกก็มีดิสนีย์แลนด์ที่ฮ่องกงนะฮะไหว้พระองค์เจ้าแม่กวนอิมอะไรต่างๆอันนี้เป็นเอ่อ ไหว้พระนะครับแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นก็อยู่ได้สิบห้าวันนะครับญี่ปุ่นอยู่ได้สิบห้าวันอันนี้ก็สมัยก่อนเนาะสมัยที่เป็นแบบ หนุ่มๆนะครับยัง ไปหลายเมืองครับญี่ปุ่นนี่ผมไปแทบทุกเมืองก็ว่าได้อันนี้ที่นางาซากิโตเกียวโยโกฮาม่าหลายที่ที่ได้เดินทางไปเนาะที่ญี่ปุ่นไอ้มองโกเลียนะครับมองโกเลียเป็น ดินแดนแห่งเขาเรียกว่าความหนาวเหน็บเนาะ อยู่ได้กี่วันนี้มองโกเลียอยู่ได้สามสิบวันเด้อนะครับแล้วก็จะเป็นจอร์เจียนะครับจอร์เจียอยู่ได้สามร้อยหกสิบห้าวันก็ปีหนึ่งพอดีนะครับจะไปทำอะไรปีหนึ่งหนาวมากครับที่จอร์เจียนะครับ ส่วนกาตาร์ครับกาตาร์นี้ก็อยู่ได้สามสิบวันนะครับเลยผมใส่ชุดยังกับ องค์ชายอย่างนั้นนะครับแต่แต่ไม่ใช่นะครับนะนี่เป็นเป็นกาตาร์นะครับประเทศกาตาร์สวยครับทะเลทรายครับแล้วก็เขาสร้างเมืองใหม่อันนี้เป็นมาลดีฟนะรีบไปนะมาลดีฟอยู่ได้สามสิบวันนะครับเกาะเนี้ยอีกไม่เกิน ห้าถึงสิบ ปีนะเกาะนี้จะจมละนะครับจะหายไปจากแผนที่โลกนะเพราะฉะนั้น รีบไปนะครับรีบไปเที่ยวซะนะครับมาลดีฟนะครับประเทศที่ยี่สิบเอ็ดครับบาเรนนะครับบาเรน if you want something you can order now อ่ะสั่งแล้วนะบาเรนอยู่ได้สิบสี่วันแล้วก็มาตุรกีนะครับตุรกีสวยนะตุรกีครับผู้คนก็น่ารักนะผมมีเพื่อนเป็นคนตุรกีด้วยนะครับเขาเรียกตุรกีนะครับอยู่ได้สามสิบวันสวยครับเ เห็นเขาแขกๆอะแต่ว่าโดยโดยโดยนิสัยเขาแล้วเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนนะนะมีเพื่อนเป็นคนตุรกีหลายคนอยู่นะถ้าได้ทำงานร่วมกันที่ ตุรกีนะครับนี่เปรูนะครับเปรูก็อยู่ได้เก้าสิบวันเดอร์สำหรับคนไทยนะเปรูเก้าสิบวันนะครับแล้วก็บราซิลโอ้โหประเทศเนี้ย คุณไปบราซิลคุณไม่อยากจะกลับเลยนะไปบราซิลคุณไม่อยากจะกลับเลยมันทุกสิ่งทุกอย่างมันแบบ เป็น คืออ่ะเอาตรงๆเลยเอ่อผมคิดว่าผมจะไปเกษียณที่นั่นนะครับที่บราซิลไม่บราซิลก็เม็กซิโกผมมองอยู่สองประเทศนี้สำหรับการเกษียณของผมในไม่กี่ปีข้างหน้าที่จะถึงนะครับ สองประเทศนี้นะครับแล้วก็แอลเบเนียแอลเบเนียนี้อยู่ได้เก้าสิบวันนะครับเป็นธรรมชาติน้ำเป็นน้ำมรกตเลยนะครับเป็นน้ำแร่นะครับ เอกวาดอร์นะเอกวาดอร์ก็อยู่ได้เก้าสิบวันนะครับแล้วก็ชิลีนะครับชิลีเป็นเมืองที่เขาผลิตพวกไวน์ Chilean ไวน์อะไรต่างๆอ่าได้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 
เดี๋ยวหนูไปเอารถมาจอดนี่ได้
Chilean นะครับชิลีอยู่ได้เก้าสิบวันนะครับแล้วก็จะเป็นเอ่อ เซเซลส์ Republic of Seychelles อันนี้อยู่ได้สามสิบวันนะครับอยู่ได้สามสิบวันนะครับ สวยไหมสวยนะเนื้อบ้านเมืองเขาสวยอ่ะแล้วก็ปานามาปานามาเนี่ย คลองปานามาเคยได้ยินไหมคลองที่เขาเป็นขุดจากคนนะครับเมื่อเมื่อเมื่อปีนี้ครับสมเด็จสมเด็จพระเทพของเราเพิ่งไปดูไปไปไปเสด็จไปนะครับเสด็จไปแล้วก็เพื่อนยังได้ถ่ายรูปนะกับได้ยังได้รับเสด็จท่านนะครับที่คลองปานามานะครับอยู่ได้หนึ่งร้อยแปดสิบวันครับปานามาไปเอาอะไรไปซื้ออะไรไข่มุกครับไข่มุกที่นั่นนะถูกราคาถูกมากที่ปานามานะครับส่วนตรงนี้ครับวานูอาตูนะครับอยู่ได้สามสิบวันวานูอาตูผมชอบอะไรรู้ไหมเวลาที่ผมไปอ่ะผมชอบไอ้ตัวมันเผาอ่ะที่เขาทำแบบเอ่อ original เขาเลยนะที่เขาเอาไปใส่ในเอ่อเขาไปเผาเหมือนเตาถ่านอ่ะถ้าบ้านผมมาใส่ในเตาถ่านนะเนาะแล้วก็เผาแล้วก็มันเปิดออกมาแล้วมันหอมมากครับอร่อยอร่อยนะครับวานูอาตูนะเอ่ออาร์เจนตินาในอาร์เจนตินาก็อยู่ได้เก้าสิบวันนะครับพวกนี้เขาเก่งเรื่องการศิลปะพวกการเต้นตรงลานอะไรต่างๆตอนเย็นๆเขาจะมีกิจกรรมนะมีกิจกรรมด้วยเนาะเอาเซาท์แอฟริกานะครับเซาท์แอฟริกาอยู่ได้สามสิบวันนะครับคนเซาท์แอฟริกาเป็นคนที่ค่อนข้างที่ educate มากบางคนบอกว่าเขาจนมากนะเซาท์แอฟริกาแต่ไม่ใช่ทุกคนนะนะนะแล้วก็เพื่อนผมเป็นคนเซาท์แอฟริกานี่ก็เยอะนะเขาถือว่าเป็นคนที่มีการศึกษาเรียกว่าคบได้คบได้นะคนเซาท์แอฟริกานะครับมีหลายคนที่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 ยังติดต่อกันอยู่นะครับเพื่อนๆที่เคยทำงานร่วมกันนั่นแหละตั้งแต่ที่อยู่อเมริกาด้วยกันนะเป็นคนเซาท์แอฟริกาก็เยอะนะครับก็จะมีทั้งคนดำคนขาวอ่ะเนาะครบสามสิบสองประเทศแล้วเนาะนี่คือนี่คือสามสิบสองประเทศนะครับที่นะครับที่คนไทยนะไม่ต้องใช้วีซ่านะไม่ต้องใช้วีซ่าไปได้เลยนะครับถือแค่พาสปอร์ตนะถือพาสปอร์ตแล้วก็ซื้อตั๋วเครื่องบินไปได้เลยนะครับไม่ต้องวุ่นวายอะไรนะศึกษาด้วยนะอย่างที่ผมบอกไปดูเทปแรกที่บอกว่าก่อนเดินทางต้องเตรียมตัวยังไงบ้างต้องทำอะไรบ้างนะนี่เป็นการเดินทางเนาะเวลาที่จะไปต่างบ้านต่างเมืองก็ศึกษาดีๆนะครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนเพราะว่าครบแล้วนะครับนี่แม่ค้าคนสวยครับแม่ค้าคนสวยสวยมากครับ <laughs> น้องสาวนะน้องฮานานะครับผู้หญิงเก่งผู้หญิงแกร่งนะครับโอเคพอก่อนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยถ้าเกิดประโยชน์เนาะสำหรับสามสิบสองประเทศที่คนไทยไม่ต้องขอวีซ่านะครับบ๊ายบายครับ
ขอบคุณที่ทุกท่านติดตามดูจนจบเลยนะครับ ยังไงก็ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนให้แซมด้วย เพื่อที่ว่าแซมจะได้มีกำลังใจนะครับพาทุกท่านไปเที่ยวรอบโลกนะฮะไปด้วยกันนะครับ ไปดูไปรู้ไปเห็นด้วยกันว่าโลกใบนี้จริง ๆ แล้วมันไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารอะไรเลยนะครับ ฝากกดติดตามให้แซมด้วยครับบ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ